ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ เรามาดูอาการกล้องวงจรปิดนะครับ รุ่นนี้นะครับ ใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่แล้วมันเสียนะครับ อาการที่เจอก็คือ ไฟตรงเนี้ยครับ ไฟสีขาวที่มันเปิดปิดเปิดปิดนะครับ มันจะกระพริบไม่หยุดครับ มันจะติดดับติดดับติดดับ แล้วกล้องจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ อาการของมันนะครับ คืออะแดปเตอร์ตัวนี้ครับมันเสีย อันนี้นะครับ ของเก่ามันไม่ใช่แบบนี้นะครับ ของเก่ามันจะเป็นด้านหนึ่งจะเป็นสายเสียบเข้ากับกล้อง แล้วก็จะเป็นตัวเหลี่ยมๆกล้องเหลี่ยมๆ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสายออกมาเพื่อเสียบเข้าไฟบ้านนะครับ อันนี้ผมซื้ออันใหม่มาเปลี่ยนนะครับ ซื้อที่กระแสเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นะฮะ นี่นะครับ เราต้องใช้ตัวที่เป็น output 12V นะครับ สังเกตนะครับ 12V 2.0A นี่ครับต้องใช้ output ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยผมซื้อที่เปิดท้ายมา 20 บาท ซื้อมาเปลี่ยน พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บมันใช้งานได้เลยนะครับ ตอนแรกผมไปเอา 5V มาใส่ เอาพุทตัวนี้ 5V มาใส่ มันใช้งานได้แป๊บเดียวนะครับ มันเป็นอีก มันกระแสไม่พอ อันนี้ผมก็เลยไปซื้อที่เปิดท้ายมา 20 บาท กระแสมันเท่ากัน ผมก็เลยเอามาจ่ายให้กล้อง ปรากฏมันก็ใช้ได้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อกล้องใหม่นะครับ เพราะว่าบางคนคิดว่ากล้องพังหรืออะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะครับ อาการมันเป็นแค่นี้ครับผมอะแดปเตอร์ครับอะแดปเตอร์เสียซื้อใหม่มาเปลี่ยนครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม